อายุสี่ร้อยมันก็ถือแค่เรือ
อ่าพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งอ้าวต่อ
จะไปเพื่อนอ่าจะไป
นี่ดำดีกว่า
จะพูดด้วย
เอานี่ ไอจีเท่าไหร่
พูดด้วยครับว่าต่อขั้วไหน
เป็นสายขาวบัว
พูดด้วยพูดด้วยมองน้ำแน่
เขาว่าว่าไง
พูดด้วย
ว้าวอยู่จาน
ต่อที่เรามาต่อขั้วอะไร
ครับ
ต่อขั้วบีครับ
บีต่อไปไหน
ต่อ
ต่อครับ
ต่อมาที่รีเลย์ขั้วใหญ่ขั้วเล็ก
พ่อใหญ่ครับ
ขั้วใหญ่ครับ
อ่าขั้วใหญ่ ขั้วบีจากซื้อกุญแจใช่ไหม
ครับ
เออ ขั้วใหญ่ขั้วหนึ่งไปไหน
ไป
ไวรีเลย์ครับ
ดีเลยครับ
ห้าขาครับ
อันไม่ใช่ไม่ใช่รีเลย์ห้าขาเขาเรียกว่ารีเลย์เปิดวงจรอ่านถูกรีเลย์เปิดวงจรครับ
อ่าอย่างเดียวแล้ว
ยี่ตัว
ครับ
เอาไว้หลังเดียวได้นี่
แล้วก็พี่ขาง
อ่ะ
มีขางหน่อยขางใหญ่อยู่
มีดาวเอ้ยทำเลย
อืม อันนี้ไปไหนนี่
ใช่ว่าจะใช่ครับ
อ่าสมมุติว่าหลอดไฟคือปั๊ม
ครับ
ปั๊มน้ำมันอ่าต่อนี่คือปั๊มน้ำมัน ถ้าหลอดไฟสว่างแสดงว่าปั๊มทำงานอ่า ไฟสว่างนะครับ อ่ะปิดกุญแจดิ เปิด โอเค ครับรีเลย์ทำงานไหม
รีเลย์ทำงานทั้งสองตัวครับ
อ่าโอเคอ่ะ